เขานั่งมอไซค์ปุ๊บเขาจะหลับทันทีนะคุณเนอะ เฮ้ยแต่ช่วงจังหวะที่อยู่ใกล้รถใหญ่ก็หวิวเหมือนกันนะ
เออมันน่ากลัว มันวูบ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 เออ
ก็พยายามอย่าไปใกล้มันมาก
มันวูบวูบอ่ะ
มันมันวูบวูบอ่ะมันแบบ มันวูบอ่ะเออ วันนี้มีอะไรจะเล่าให้ฟังก็คือเมื่อกี้เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงก็คือเรากดเงินกดเงินแล้วลืม เอ ที เอ็ม อยู่ในตู้ ต้องโทรอายัดบัตรนะก็เรียบร้อยละตอนแรกตกใจถึงเงินหาย เอทุกคนเราได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปกินกัน ยำหอยนางรมชุดละหนึ่งร้อยบาทไป นี่ได้แล้ว ปลาหมึกย่าง เหนียว ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปทะเลชะอำกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบบ่ายสองออกจากบ้านนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะใช้เวลาไปกันกี่ชั่วโมงก็เราจะขับกันไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเคค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ คุณจะไปไหนคะ
จะไปเที่ยวพักโรงแรม
เที่ยวพักโรงแรมด้วย
ก็มีนาสระว่ายน้ำค่ะ
โอเคค่ะไปทะเลเนาะไปเลย ไป นี่คือยานพาหนะของเราเดี๋ยววันนี้ ใช้คันนี้แหละ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบโลประมาณนั้น ไป ไปกัน แต่เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนตั้งอยู่นี่
หา พี่ก็ให้อีกเหรอ
ใครให้คะ คุณจะหลับยังอ่ะ จะหลับยัง ง่วงยังลูก ใส่แมสหน่อยไหมฝุ่น เต็มถังวิ่งได้กี่โล
อืม
ฮะ
อะไรกันเนี่ยมาเต็มที่แล้วเนี่ย
ไม่เต็มถังเราวิ่งได้กี่โล
ก็ก็เก้าสิบร้อยโลอยู่แหละ
อ๋อโอเค
มันที่รถเดิมอะครับ
นี้จอดแบบบลูทูธนะคะ เดี๋ยวเราจำทางไม่ได้เราต้อง search ไป เด็กก็หลับเรียบร้อยทีนี้ เขานั่งมอไซค์ปุ๊บเขาจะหลับทันทีนะทีนี้ เขาจะหลับจนไปถึงถึงทางเลยค่ะ
โหแจ๋วเลย
ไปกันต่อไป ไหวไหมคะ บิดมาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
แต่ช่วงจังหวะที่อยู่ใกล้รถใหญ่ก็หวิวเหมือนกันนะ
เออมันน่ากลัว มันวูบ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 เออ
ก็พยายามอย่าไปใกล้มันมาก
มันวูบวูบอ่ะ
มันมันวูบวูบอะมันแบบ มันวูบอะเออ ด้วยด้วยอะไรรู้ป่ะด้วยรถมันเบา
เออ
ถึงเราจะมีคนนั่งก็ตามแต่รถมันเบา
มันวูบวูบไปเห็นได้ชัดเลย
ใช่ มันไม่เหมือน ซี บี เลยอะ ซีบีไม่เลยฉิวเลยอะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่
ก็เรียกวูบวาบวูบวาบมันไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูก
อ่า ไปดิ ออกปิดให้หน่อย
อ๋อ
ฮะ
ได้ค่ะ
จะนั่งนั่นเหรอแน่ใจนะร้อยหนึ่ง
แต่เปลี่ยนบรรยากาศก็ไป พร้อมลุย ที่นั่งใหม่ เปลี่ยนที่นั่ง เปลี่ยนบรรยากาศ ไป
ได้ละ
ชะอำมาย์เฮาส์
ชะอำมาย์เฮาส์
อ๋อเหรอ
นี่แหละ โอเค ถึงแล้ว มาจอดตรงไหนเอ่ย อ่ะไปสวยถึงแล้วค่ะมาลงมาลูก
ไปลง
ทำไมอ่ะ
ถึงห้องพักค่ะลูก ไป สวัสดีค่ะ จองไว้แล้วค่ะพันธิวาค่ะ อันนี้เป็นห้องนะ ห่างจากทะเล ประมาณแค่ร้อยเมตรเอง โอเคเราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะทุกคนห้องนี้เลย สามศูนย์ห้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน บรรยากาศกำลังดีเลย เวลานี้ ไม่ร้อน เรามาถึงเวลาประมาณห้าโมงเก้านาที ออกมาประมาณบ่ายสองนะ นี่นะที่พักเรา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกัน ไป ไป ขึ้นไปดูห้องปาลูก ไป
โอ้โยนไปอย่าให้ร่วงนะ
ดีๆนะ
ไม่ใช่หนู
เธอจะล่วงอ่ะ ล่วงแน่เลย
ร่วงไหม
เออ
อ้าว
<laughs>
ลูกค้าจองมาจะเป็นห้องทึบนะคะไม่มีหน้าต่างแต่ว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
อัปเกรดให้เป็นห้องมีระเบียงนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
ปกติระเบียงจะอยู่ที่เจ็ดร้อย
ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
จ้ะอันนี้อัปเกรดให้ฟรี
อ๋อ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปค่ะ
จะทำยังไง
มามามาคุณแม่ช่วย โอ้โหหมวกอันเดียวก็ถือไม่ไหว ไปค่ะ
ไปเร็วมานี้อย่าเพิ่งวิ่ง
ดู ไป เข้ามาในลิฟต์กัน
ชั้นสามกดยังไง
ชั้นสาม <laughs> มือจะกดยังไม่มีเลยคิดดูดิ
แน่นไปหมด
แน่นไปหมด
ถ้ากุญแจอยู่ไหน
เนี่ย ถืออยู่เนี่ย
เนี่ยเดินตัวปลิวอยู่คนเดียวนะ
ถือหมวกยังไม่ถือเลยหันมาดิ เจ๊หัวเออทำไมผมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไป
ไป
ห้องอะไรเนี่ย
สามศูนย์ห้า
ว้าว
ว้าว ห้องมีระเบียง เปิดไฟกันหน่อยอ่ะเก็บ
แล้วเสร็จปังนี่
เก็บก่อน โอ
เออไป้ดิ
มีห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งก่อน
ห้องน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งก่อนรอก่อน
อืม
มีห้องน้ำด้วยนะ
อืม
แม่ดูห้องน้ำ
ห้องนอนของเรา
สวยค่ะ
สวยเลย
ดูแล้วก็มี
สวยไหมคะ มียุงนิดหน่อย โอเค ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง โอ้โห
ซึ่งเขาให้กินฟรีเหรอ
ไม่ใช่กินฟรีสิ เสียตังค์สิครับท่าน มีไว้ให้แหละ โอ้แต่มีห้องมีระเบียงก็โอเคแล้วนะทุกคน
มีแม่ด้วย
ว้าว
แม่มันเข้าไปด้วย
นี่ นี่เลย ชะอำ My House นะ ราคาถูกและดีด้วย
แม่ไหนจะว่ายน้ำอ่ะ
เขาบอกว่าช่วงนี้คนเยอะอยู่นะ เรานึกว่าคนจะน้อย
แม่เล่นน้ำกับหนูไหม
ไปเล่นสระว่ายน้ำหรือว่า
สระว่ายน้ำอยู่ไหน
ไม่รู้สิ ชั้นบนมั้ง
เอาไม่เอาชั้นบนเลยเหรอสระว่ายน้ำ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เออยังงงว่าสระว่ายน้ำอยู่ตรงไหน จะสระว่ายน้ำขอได้แล้วก็ไปกินหาอะไรกินตอนเย็นเลย
โอเค
แม่คะ
ไป
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเก็บของก่อนค่ะ ไป หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไป
กินข้าว
กินข้าวหาอะไรกินที่ชายหาด ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ชายหาดกัน ไป ทีวี ก็ใสอยู่นะ
ชัดแจ๋ว
<laughs> ชัดแจ๋วอ่ะไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ชายหาดกัน กินแบบสตรีทฟู้ดดีกว่า สตรีทฟู้ดก็คืออาหารข้างทาง <laughs> ไปค่ะ
ไม่มีตังค์
ใครไม่มีตังค์
ประตูเนี่ย
ไม่มีตังค์ทำไงได้ กินข้าวได้ไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์จะกินข้าวได้ไหม
ไม่ได้
ไป เดี๋ยวเราจะไปแว้นรอบชายหาด ชะอำเนี่ยแหละ
เออขึ้นมาเดินของเยอะมากเลย
จูน ไปค่ะ ให้ไปพี่กันทำไมแต่ถ้ากลับมา โอเคค่ะ เราก็ เมื่อกี้ มันไม่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง ก็คือเมื่อกี้เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึง ก็คือเรากดเงิน กดเงินแล้วลืม เอ ที เอ็ม อยู่ในตู้ ต้องโทรอายัดบัตรนะ ก็เรียบร้อยละ ตอนแรกตกใจถึงเงินหาย ตอนนี้เราก็มาตามถนนละ ไม่น่าเชื่อว่าของขายจะเยอะมากเลยนะ อันนี้ปลาหมึก เดี๋ยวเราจะไปซื้อลูกชิ้นต่อ เอามอไซค์มาก็ดีอย่างนี้แหละ เพราะว่า มันได้ขี่เที่ยวเนาะ ข้างทางก็จะมีร้านแบบนี้เต็มไปหมดเลย จริงๆก็ไม่ได้มานานแล้วนะชะอำเนาะ จริงๆเป็นแบบนี้ก็ดีนะ
ได้นะครับ
ยำเหรอ อ่ะ กินอะไรต่อ ข้างหลังเขาก็จะมีให้นั่งกินนะ หรือใครจะเอาเสื่อมาก็ได้มาปู เพราะว่าเราก็เอาเสื่อมาปูเหมือนกัน ยำหอยนางรมอ่ะ นี่ไหมยำหอยนางรมไหม อืม ใช่ มันก็ปลาหมึกเหมือนกัน โอ้ร้านเยอะดีอ่ะ นี่นะคะเราก็จะสั่ง ยำหอยนางรมนะ จานละหนึ่งร้อยบาทนะ เอทุกคนเราได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปกินกัน ยำหอยนางรมชุดละหนึ่งร้อยบาท ไป นี่ได้แล้ว ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกหลายกระตัดเหลือเกิน นี่ อันนี้พอจุนชอบไม่ใช่เหรอปลาหมึกเนี้ย
ชอบค่ะ
มา จุนชอบมากินเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวระวังหก
นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ไปเป็นปลาหมึกเหมือนกันลูก แต่อันนั้นปลาหมึกสด อันนี้ปลาหมึกแห้งค่ะ โอเค
แล้วเราคิดว่าจะกินจะกินน้ำมันมากกว่านี้
ถือว่ากินไหมแบบเนี้ย
ก็ก็กลางๆไม่ถือว่ากินอะ
อ่ะพูดสิคะ
บ๊ายบาย
ไม่เดี๋ยวจะนอนแล้วค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
พูดสิคะราตรีสวัสดิ์
สวัสดี
<laughs> พูดดีๆจะนอนแล้วค่ะราตรีสวัสดิ์
แดนดีสวัสดี
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจนขันทีวีค่ะ อะไร
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันอาหารเช้า เขาจะมีอาหารเช้าให้ สองคนนะฟรี แต่เด็กตัวแค่เนี้ยเด็กเล็กๆเนี่ยเขา แล้วแต่เขาบอกถ้าจะซื้อเพิ่มก็ได้แต่หรือว่าให้เด็กกินกับเราก็ได้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย พาเด็กไปเล่นน้ำที่สระต่อ ไป ไปกันยัง ไปค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะออกจากที่พักแล้วนะวันนี้ที่อยู่เพชรบุรีชะอำเนี่ยทริปนี้เราสามวันสองคืนเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่แก่งกระจานต่อไปอีกที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆเลย
อ่าเอาน้ำ
ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบแปด เขาให้เช็คเอาท์ออกได้ประมาณไม่เกินเที่ยงนะเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วเพราะว่าเราสายแล้วเพราะมัวแต่ดูเด็กเล่นน้ำไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป เนี่ยมันน่ารักนะประจูน น่ารักจริงด้วยมันกินนมไหมเนาะ จูนมันจะกินนมไหมอ่ะ เหมียว เอ้ยเอ้ยทำไมที่ประจูน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันจะเล่นกันหนูดิ
ค่ะ อ่ะไปกันค่ะ
ไปไหนอ่ะ เอ้า
อ้าว <laughs> เขาล่วงเหรอพ่อจูน
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไป
แล้วเขาไม่ไม่บอก
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแวะชายหาดแป๊บหนึ่งเนาะถ่ายรูป
ลงมาจับนี้นะ
เด็กไม่ค่อยชอบเล่นทะเลเท่าไหร่
บ๊ายบาย
บายบายเหมียว เดี๋ยวก่อนกลับเราจะถ่ายรูปกันก่อนนะสักรูป ยังไม่มีรูปทะเลเลยค่ะ
หนูยังตายยัง
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าจูนไม่ชอบเล่นนี่เหรอ เดินได้ค่ะไม่ต้องกลัวหลุมมันไม่เข้าเท้า มันเป็นรองเท้าผ้าใบค่ะ
ไม่หยุดก่อน
ที่นั่งนะ อากาศก็ร้อนนิดหน่อย